เขาไปข้างอยู่ดิ
ป้าเรากินไอติม
ยายเขาไป
มากินน้ำได้มะ
เขียวแล้ว
ข้างคืนอยู่
เฮ้อ
แต่ว่าบ้านพี่แม่บางทีข้างนี้3 คืน
มาป้อนก็เขาก็อยากกินไอติม
ไปตะเสาอันนั้นอยู่ไปตะเสาเดี๋ยวมาอยู่
อันแต่ว่าอัน
อร่อยบ่ อร่อยบ่ครับ
แต่ว่า
อร่อยบ่ครับ
ขนาดว่าแป้งบ่ได้เขาได้3 บาท
อร่อยครับ
70เลยว่าแป้งบ่ได้ไหม
ขอบคุณครับเกินขอบคุณครับเกินเห็นงาม
ว่าน
ขอบคุณครับโอ้สวยแท้
ขอบคุณครับ
เอาตะมือแปะแปะตะมือแปะแปะ
ได้แล้วอยู่
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก อร่อยบ่
บ้านพี่หน้าหมู
อร่อยไหมไอติมครับ
เพราะว่าเป็น20ไปไหน
เอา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 ว้าย
ไอ้บ่
ก็อุ้มแม่แบก
พูดน่ะ
แต่ละซ้ำนี่ก็พอเนาะ
แซ่บบ่กินอะไรเป็นหวัดนี่เหรออร่อยไหมครับเลี้ยงบังเอ็นนิ่ม
แซ่บบ่
ว่ารู้รสชาติมันหน่อยหลาย
ตอบก่อนเดี๋ยวไอ้นี่
แค่ตัวก็บอกว่าใส่ข้ามใหญ่กว่านี้เนี่ย
แซ่บแซ่บแห้งบ่
จักหมด
มาจากหมด
มันคือหน่อยแท้มันสิเสียบบ่ล่ะ
คำใหญ่ๆแน่เห็นไหมคำใหญ่แน่เห็นไหมเออ
อร่อยไหมพูดเสียงดังๆ อร่อยไหมอร่อย
เอาคำใหญ่ๆแน่บอกดู
เด้อ
คำใหญ่
อร่อยครับพร้อมตัว
อร่อยไหม
อ้าวเอาหัวมันมาแหลกคนเอาบ่
ๆป้าเดี๋ยวเบิ่งป้าคำใหญ่ๆป้าคำใหญ่ๆป้าคำใหญ่ๆครับโอ้เอาแหมมแหมมเอา
แหวมแหวม
เอาไม้แหวมเพิ่นว่าเอาไม้แหวม
ผู้ใดอันนี้ผู้ใดนี่ ผู้ใด ผู้ใด
ผู้ใด
อ้นไม่เห็นจะแค่อะไรอ้นบ่
อ้นไหม
แต่เงิน
อ้น
ทางไหน
บอกเลข บอกเลขถูกเรียนบอกเลขถูกเรียนน่ะนะ
หวยออกตัวไหนเพิ่น
ไม่ว่าตัวใด
มาได้กับแปดเจ้าแปดเจ้านี่
อันมันมันเอาตะโกโตเก้าหลายยาม
แปดเจ้าท่านออกไปเด้อท่านออกไปเด้อ
เอาไม้ป้าเขาว่าเอาไม้ป้า
บอกเลขให้มันถือสักเกิน
น้ำไหลงวดเหรอฮะเดี๋ยวบอกก็แปดเก้า
เปลี่ยนตัวไหม
เอาไม่ใช่ไม้ให้จับกระดาษได้นี่แหละ
บอก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
กระดาษได้สองเทียแล้วเทียแรก78
อร่อยมากอร่อยมาก
ศูนย์
กินน้ำกันแล้วเนาะ
ได้ศูนย์เก้าแต่ว่าคันเป็นเลขสองตัวก็90ได้บ่เลยมันจับ
เออบานนี้บานนี้
อร่อยบ่
ยกกระดาษข้างใต้
อร่อยบ่
ใส่ว่า90ไว้
อร่อยบ่
เต็มเต็มเลยแม่จะมันอยู่จังไหน
แม่นมาไหม
ยังไม่บ่ได้บอก
ไปตันยาไปนี่
เพิ่นว่าคือบ่เบิ่งว่าซั่นว่าเบิ่งหยัง
คุณได้
บ่ได้เปิดเบิ่งแล้ว
จัง
แม่มาไหม
หาโมงจังตัดเลยมันห่อนแดดแห้งบัวว่าจะตัดเมื่อวานกับมื้อนี้แหละนายสิมา ที่มันมาอย่างเดี๋ยวกูเหยียบ
คันนายมาเฮ็ดให้ประชาชนลำบากกันบ่
อ่ะเช็ดปากออกเช็ดปากออก
พุ่นน่ะ
เอาไว้หันละเช็ดเราไว้หันมันสิถึงดิน
เอา
เอาแหวนเอาไว้
เอาเจ้าของแม่ก็เอาไว้นี่ตัวสิให้แหวนจังไดเอาไว้นี่
แม่มาไว้ไอ้บ่นี่
ครับเอาครับผมเพิ่นสิได้กินครับเห็นงามๆโอ้
เอาไงไง
ใหญ่
เอาคำใหญ่ๆเห็นบ่จะมาเขาบอก
ก่อนคำหน่อยหลาย
จะมาเขาบอก
เอาใหญ่
เห็นบ่จะมาเขาบอกนั่นบ่อันนี้ใหญ่หลายเห็นบ่เขาว่าเอาใหญ่ๆเห็นบ่
ว้ายแขวสิล้นเด้อนั่น
แซ่บ
แขวมันเกิดเด้อนั่น
แหวนเอาไหม
ๆแม่มันไม่อีกแล้ว
กัดได้ไหมล่ะ
ๆคือเสียงหมา
เสียงหมาใหญ่
หมาอีเขียวนั่นดิ
เออแม่นหมาหมายาย
หมาน้อยอีเขียว
เอาไหมเอาไหมเอาคำใหญ่บ่
เอาไง
คำใหญ่
อ่าฮะ
ด้านใหญ่ใหญ่เลย
อืออืม
เอาข้าม
อืม
ป้า
อืมป้า
ไปอิ่มไป
อิ่ม
อิ่มกับเช้าตัวบ่กินตัวอิ่มไป
บ่ครับแหม
เอาอีกบ่
อิ่ม
คำใหญ่ๆครับ
เอาอีก
คำใหญ่
เอาอีกเอายิ้มหวานก่อน เอาให้ปากหมูก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ปากหมูเฮงในปากหมูบ๊ายบายโอนก่อนบ๊ายบายกันนะอย่าจกปาก
ไปน้ำบ่ไปน้ำบ่ครับ
ๆบ่ไป
ไปหาแม่บ่
บ่
บ่
เวลาเป็นลูกไผ
ลูกหน่อย
ลูกอีน้อย
ลูกอีน้อยแม่
แม่
อืม
ลูกไผ
ลูกแม่
ลูกแม่หยัง
แม่
ลูกแม่หยัง ลูกแม่หยังบอกก่อนสิได้กินไอติมลูกแม่หยัง
ลูกอีน้อยได้จังว่าแม่ติ
แม่หยัง
แม่
แม่ซื้อว่าหยัง
เนี่ย
ซื้อเนี้ย
ไม่แบม
เอาไม้แบม
โอ้ยรอกินของแหวน
เอาไม้แบม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายอยากกินเนาะคนกินเป็น
อีพ่อซื้อหยังพ่อหยังพ่อหยัง
พ่อเนี้ย
พ่อเนี้ยว้ายพ่อก็ซื้อเนี้ยบัดนี้ลูกแม่อะไร ลูกแม่หยัง
ลูกแม่
แม่ซื้อหยังลูกผู้ใด
ตัวเนี้ย
แม่แม่ลูกแม่หยัง
ลูกน้อย
เออลูกแม่น้อย
มันหน่อยดิย่อย
แม่เอาไหม
แหวนมาใหม่
ว้ายแหวนหมดแล้วแหวนหมดแล้ว
ของแหวนแซ่บเนาะ
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บครับ
แหวนมาใหม่
เดี๋ยวค่ะ
แซ่บครับ
เอาไหม
เอาไหมเอาอร่อยบ่
มันซี่ไปจะมัน